วันนี้พวกเราจะไปดรีมเวิลด์กัน Let's go หลังจากพวกเราเตรียมของกันเสร็จเรียบร้อยแล้ว เป็นที่เรียบร้อยเราก็ไปเลยดรีมเวิลด์ไปดูความสนุกกัน ครั้งแรกของน้องไอชิ แต่เป็นครั้งที่สามของป๊าป๊าแล้วป๊ามาตั้งแต่เด็กแล้วป๊าไม่อยากจะบอกหรอก ไปเลยลุยกันดรีมเวิลด์ตื่นเต้นสุดๆไป ตอนนี้เราก็มาถึงข้างหน้าดรีมเวิลด์แล้วครับคลองสามนะครับนี่ตั้งแต่สมัยเด็กๆที่เขาโฆษณา นี่คลองสามดรีมเวิลด์สะพานสีชมพูเลยโอ้โห ข้ามคลองเข้าไปเลยทีเดียว นี่โลกของดรีมเวิลด์นะครับโอ้โหมาถึงแล้วทันทีเลยแดดร้อนเปรี้ยงเลยวันนี้ อ่ะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันนี่ศาลาดรีมเวิลด์ก็มีนะ โอเคไปดูข้างในกันดีกว่าไป นี่ตอนนี้เราก็ถึงแล้วนะฮะโอ้โหเป็นเวลายังไม่ถึงเที่ยงเท่าไหร่เราออกมาตั้งแต่ตอนเก้าโมงคนก็ไม่ค่อยมีเท่าไหร่กำลังดีเลยกำลังดีเลยวันนี้ เยี่ยมไปเลยเดี๋ยวเราไปลุยกันเลยเราต้องลุยกันแล้วนี่ดรีมเวิลด์ดรีมเวิลด์โอ้โหดรีมเวิลด์ดรีมเวิลด์หาที่จอดรถเลยดีกว่า ตอนนี้พวกเราก็ตื่นเต้นกันมากเลยครับลงมาแล้วก็ได้ยินเสียงเพลงที่เขาเปิดแทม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 ด้วยนะครับตอนนี้น้องไอชิกำลังเตรียมตัวอยู่นะโอ้โหเรียบร้อยตอนนี้ของเราก็เตรียมกันมาเยอะมากเลยไม่ว่าจะเป็นของกินของใช้เราเตรียมกันมาเต็มเลยนะครับของจริงแล้วก็มีเตรียมอุปกรณ์เล่นหิมะมาด้วย โอ้โหแล้วก็มีเสื้อที่เตรียมมาเปลี่ยนเล่นน้ำด้วยมีชูชีพด้วยไม่รู้เขาเล่นน้ำต้องเอาไปหรอกอันนี้ โอ้โห ก็เขาอาจจะไม่มีสระน้ำอ่ะเราอาจจะเล่นแล้วมันเกือบเป็นโควิดอ่ะ ต้องเข้าไปถึงเลยตอนนี้เตรียมของเรียบร้อยแล้วอ่ะเดี๋ยวเราไปละอ่ะปิดประตูก่อน ไปแล้ว
ก็เสียใจเงิน ไม่ใช่
เดี๋ยวแม่จะมาซื้อบัตร ซีรอได้ไหมคะซื้อบัตรก่อนนะคะ
พวกนี้ไม่ต้องการเล่นเครื่องเล่น
อ่า
บัตรรวมเครื่องเล่น
ตอนนี้กำลังงงๆอยู่
ผู้ใหญ่ห้าร้อย เล่นได้หนึ่งเครื่องเล่นเอาไปก่อน เอาฮะนี่เล่นให้คนละหนึ่งเครื่องเล่นชี้เอาไว้เล่นพวก ข้างใน
ตอนนี้เราก็ได้ตั๋วบัตรมาแล้วนะเดี๋ยวเราจะทำการเข้าไปแล้ว
เดี๋ยวถือก่อนดิ
ดรีมสโนว์เวิลด์ เดี๋ยวเราทำการกดตังค์ก่อน กดไม่ต้องเยอะนะ
ใช่มันต้องไปจ่ายนี่ไง
นั่น นี่ ชี้ ชี้ทำไม ชี้กดหุ่นยนต์เหรอ
ไปเมืองหิมะก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยเล่นตอนเย็นมันร้อน
จำนวน ผู้เล่น มีส่วนน้ำด้วย รถไฟปอไปอียาอียาโย กำลังจะเข้าสู่เมืองหิมะ อ้าว เข้าผิดทางซะแล้วแม่ อุ้ย เย็นแล้วชิ เย็นแล้วเย็นแล้ว เย็นแล้วเย็นแล้วเย็นไหมชิ ตอนนี้ก็มารับเสื้อกันหนาวก่อน กับรองเท้าบูท ตอนนี้แม่ลูกก็ใส่รองเท้ากันเสร็จแล้ว ถ่ายรูปกันยายเดี๋ยวเรากำลังจะเข้าไปในเมืองหิมะแล้ว ซึ่งกับผมเองก็เคยเข้ามาแล้วนะแต่วันนี้ก็จะพาลูกมาเที่ยวหน่อย เดี๋ยวเรามาดูกัน ตอนนี้พวกเราก็เข้ามาในเมืองหิมะแล้วโอ้โห
มันยังไม่ใช่หิมะอันนี้ที
อากาศมันเย็นมากเลย ยัง ขาบอกแล้วว่ามันหนาว หนาวไหม หนาวไหม โอ้ย โอ้ย มา เฮ้ยเฮ้ยรองเท้าหลุดรองเท้าหลุดเดี๋ยวหนาวขา รองเท้าหลุดปัดมาก่อนเดี๋ยวปัดมาให้ปัดให้ ก็มีหิมะตกลงมาด้วยนะครับเฮ้หิมะ โอ้โห เดี๋ยวเราตามไปดูสไลเดอร์นะ
เขาไม่ไหวแล้วเขาหนาว
ตอนนี้เราก็มาดู ภาพยนตร์แอคชั่นนะ เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเรือมา เรือมาแล้ววะ